สวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ บองปะโอนกรุ๊ปคเนีย วันนี้ขออนุญาตนำเสนอช่องใหม่ของเรานะคะ เราใช้ชื่อช่องว่าสะใภ้ยายเตยพากินพาเที่ยวค่ะ โกนภาษายายเตย เนิมซีเนิมเที่ยว
เราแนะนำช่องของเราก่อนเนาะ ก็คือว่า พากินใช่ไหมคะ พากินก็อาจจะเป็นกินในบ้านบ้างอย่างทำเองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ออกไปข้างนอกไปกินขนมร้านอร่อย แล้วก็อาจจะเป็นอาหารธรรมดาธรรมดาไม่ได้หรูหราอะไรเนาะ แต่ว่าอร่อยและก็เป็นการสนับสนุนอาชีพของคนในท้องถิ่นด้วยนะคะ ก็อยากแบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมกันค่ะ บางคนชอบถูกใจก็ลองไปกินดูเนาะ จากร้านที่เราแนะนำนะคะ แล้วก็เมนูไหนที่ทำที่บ้าน พี่น้องท่านใดอยากลองไปทำดูก็ทำได้ค่ะ ทำตามได้ อย่างวันนี้นะคะ ก็จะนำเสนอเมนูแรกเป็นน้ำพริกข่าค่ะ เรามาดูส่วนผสมของเราก่อนเนาะ ส่วนผสมก็จะมีข่า นี่ค่ะ ข่า 1 ถ้วยนะคะ แล้วก็กะปิ 1 ช้อนชานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกลือกับรสดีค่ะ ผงนัวนะคะ ใส่ไปด้วยกันเลย อย่างละ 1 ช้อนชาเนาะ ขมิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลาร้านะคะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าก็ 1 ช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็มีกระเทียม หอมแดง พริกแห้งใช้ทั้งพริกแห้ง พริกสดใช้ทั้ง 2 อย่างเลยนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ที่ใช้ก็ราวๆ 5-6 ต้น เขาเรียกเป็นต้นหรือเปล่า 5-6 อันนั่นแหละนะคะ แล้วก็พริกก็ราวๆ 50 เม็ดค่ะ ทั้งสดทั้งแห้งนะคะหอมแดงนี่ใช้ 3 หัวค่ะ กระเทียมนี่ก็ใช้ราวๆ 6-7 กลีบนะคะ ส่วนข่านี่ก็แล้วแต่พี่น้องชอบเนาะ ดิฉันจะใช้ 1 ถ้วยเล็กๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตำทุกอย่างรวมกันนะคะ เป็นน้ำพริกข่าเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยไม่ปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เท่านี้เลยค่ะ ก็เมื่อตำเข้าด้วยกันเสร็จเรียบร้อยเนาะ เราก็จะนำไปผัดนะคะ ผัดน้ำมันก็จะกลายเป็นน้ำพริกข่าค่ะ ทานกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ จิ้มจิ้มอร่อยดีค่ะ ค่ะ ก็จากส่วนผสมเมื่อสักครู่นะคะ พี่น้องเราก็ตำทุกอย่างรวมกันแล้วก็จะได้น้ำพริกมาแล้วค่ะ 1 ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการผัดน้ำพริกเนาะให้เป็นน้ำพริกข่านะคะ พี่น้องคะก็คือว่าน้ำพริกเนี่ย พี่น้องจะผัดทั้งหมดก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็นน้ำพริกข่าเก็บไว้ทานเนาะทานได้หลายวันค่ะ เพราะว่าผัดน้ำพริกเนาะเก็บไว้ในตู้เย็นทานคู่กับอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้ามันมีอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็คือว่าเราจะแบ่งส่วนหนึ่งผัดเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งไว้ทำแกงก็ได้ค่ะ พอดีว่าได้ผักกาดมาจากเพื่อนเนาะเป็นผักกาดปลอดสาร ก็เลยคิดว่าจะแบ่งส่วนหนึ่งไว้เพื่อทำแกงผักกาดค่ะ ก็เป็นแกงของทางเหนือเนาะฝากพี่น้องติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะมาผัดน้ำพริกข่าของเราก่อนเนาะก็ตั้งน้ำมันตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ นี่ค่ะ ก็ติดไฟ และติดละ โอเคค่ะ ก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ที่จริงอ่ะใส่น้ำมันเยอะๆมันอร่อยนะคะ เค็มๆมันๆดี แต่ว่าบ้านนี้ก็ไม่อยากได้น้ำมันเยอะนะ ค่ะ น้ำพริกลงไปเลย ใช้ไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนเนาะ ค่อยๆผัดไปค่ะ พี่น้องคะผัดกันมาจน แห้งแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วล่ะค่ะ ใส่ ต้นหอมกับผักชีฝรั่งที่เตรียมไว้เนาะเนี่ยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับน้ำพริกข่าของเราค่ะ ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็กินคู่กับถั่วฝักยาวลวกค่ะ ถั่วฝักยาวนี่ก็ได้มาจากพี่น้องที่โบสถ์นะคะ ก็ปลอดสารเหมือนกัน มีอะไรเราก็กินอย่างนั้นเนาะ ทีแรกจริงๆคิดว่าตั้งใจว่าน้ำพริกข่าเนี่ยจะกินกับข้าวเหนียวค่ะ เพราะว่ากินกับข้าวเหนียวมันเข้ากันมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่พอมาดูแล้วเนี่ยข้าวเหนียวที่ซื้อมาตอนเช้าลูกชายสุดที่รักก็กินไปซะหมดแล้วเนาะ ค่ะ ก็เลยต้องได้ข้าวเจ้าค่ะพี่น้องข้าวสวยค่ะค่ะ ไข่ต้มที่ได้นี่ก็เป็นไข่เป็ดที่เป็ดจากสามีเลี้ยงเอาไว้เนาะก็เก็บไข่มาแล้วก็มาต้มกินค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆนะคะ พี่น้องท่านใดสนใจก็ลองไปทำดูเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ขอตัวกินก่อนนะคะ ลืมนัดแนะกันว่าเดี๋ยวเราจะมีพาไปเที่ยวด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ออกุญจรัน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ